เหลือกินเหลือใช้นะ น้ำขวดใช่ไหมครับ จะไปทิ้งขยะเปล่าๆ ก็น่า มันไม่ดูดีนะ ผมก็เอาไปตัด แล้วก็เอาไปให้น้ำต้นผักหวานผม มดมันก็ลอยต่อยติ๊กติ๊กติ๊กลงมากินน้ำ แล้วมันก็ไปไข่ แล้วผมก็ไปแหย่เอา เห็นไหม ผมก็จะเอาปลาทูให้มันกินด้วย เอาไข่วัวไข่ควายที่ซื้อจากตลาด ที่มันไม่ได้กินเนี่ยนะ ซื้อไข่หมูไข่อะไรที่มันเป็นไข่นะ ผมก็เอาไปแช่ไว้ ไข่มันนั่นน่ะ บัดนี้เอาไปไว้ มันก็มาลงมากิน เราก็ไปกินแม่มัน และลูกมันด้วย ถูกไหมยาย กินแม่มันแล้วกินลูกมันด้วยนะ อันนั้นคือเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ จนถึงสัตว์ใหญ่ ฝากพี่น้องนะครับ เพื่ออะไรครับ ให้ท่านในครัวเรือนนี่เกิดความมั่นคงทางอาหาร ให้มีอยู่มีกิน อย่าบ่ต้องไปกระต่าวหาคนอื่น ให้เจ้าของอิ่มซะก่อน อย่าเพิ่งไปแจกไปจ่ายไปทำบุญ เจ้าของยังบ่มีอยู่ ยังสิกินยังบ่มีอยู่ สิไปทำบุญจั่งใด ฟังให้ดีนะ วิธีการก็คือให้พี่น้องนี่เอาตัวรอด หมายความว่าสังเกตไหม คือ นะครับ เป็นที่ภรรยา ผมทำหน้าที่ เมื่อวานได้รับหนังสือว่าเราต้องไม่ไปบังเบียดผู้หญิง เราต้องให้ผู้หญิงเสมอภาค เวลาจะกอดจะนอนด้วยต้องขออนุญาตนะ ต่อไปนี้นะ จะทำอะไรก็ตามต้องขออนุญาตนะครับ เอาไลฟ์สด ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำยังไงให้มีชีวิตมีความมั่นคงยั่งยืนหลังเกษียณอายุราชการไปแล้วนี่ พัฒนาให้มีความอะไรครับ ชีวิตมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เขียนเลยยั่งยืน เอายืนไปทางไหนก็ยืนสองขานี่แหละ ก็เลยมีวิธีคิด ที่แตกต่างจากคนอื่น คิดมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่ครับจำผมพูดได้ไหม 2536 ผมทำหน้าที่อยู่สองอย่าง หนึ่ง อด สอง ทน ทนอด อดทน ทำไมถึงใช้คำนี้ครับ ก่อนจะได้ที่มาแปลงนี้นี่ไม่ใช่ มาโดยมรดกนะ ต้องเก็บเงินต้องกู้เงินจากสหกรณ์แต่ไม่ใช่ชื่อตัวเองนะ มาซื้อนะครับ ผมนี่นะนี่อีตาพรหมวิทย์นี่ นะ เพื่อที่จะเอามาทำ ทฤษฎีใหม่ ตอนแรกทำ2 ไร่มันเต็มที่แล้วนะตอนนี้อุดมสมบูรณ์มาก นะครับไปทุกวันมือนี่เห็นไหมมือแดงๆนี่ ไป ฟันกิ่งไม้มันไปชนกับ แก้วมังกร มดอันที่ว่าเมื่อกี้นี่ที่เลี้ยงมันไว้นะ นิสัยไม่ดี มันกัดมือผมอีก นะครับ นะมันมาอยู่มือผมเวลาผมไปขึ้น โอ้นิสัยไม่ดีเลี้ยงมันแล้วมันยังมากัดเราอีก ทีนี้ผมก็เลยว่า ทำยังไงอีกถึงปีพ.ศ.